สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเนเน่นะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ และก็จุดตรงนี้ด้วยนะครับ believer หกสิบเก้า เนาะ ขอประกาศโปรโมชั่นในเดือนเมษายนนะครับ จะลดค่าครูให้ตั้งแต่คุณได้ยินเสียงนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเลยนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เนาะ โอเค คลิป คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ราศีสิงห์เนี่ยดูจากตรงนี้นะครับ ลัคนาสิงห์ดูจากตรงนี้ครับ ทีนี้คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งจะเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกพูดไปแล้วเนาะตั้งแต่ดาวพุธถึงดาวอังคาร อี พี ที่สองนี้จะพูดถึงดาวอาทิตย์กับ ถึงดาวศุกร์แค่นั้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์เลยครับดาวอาทิตย์จะเดินเที่ยงตรงนะครับ อย่างเช่น สงกรานต์จะเดินวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมครับ ปีนี้ สิบสี่ นะ ดังนั้นเนี่ยใกล้ สิบห้า แล้ว คือมันเป็นเรื่องปกตินะ ดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ บางที สิบเจ็ด ก็ยังมีเลย แต่มันก็ยังอยู่ในขอบเขตที่อยู่กลางเดือนเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไป อาทิตย์เข้าสู่ราศี พฤษภนะครับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกหก ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขดาวอาทิตย์มาเกาะกลุ่มกับดาวมฤตยู ซึ่งจะโคจรจากนี้ไป เจ็ด ปีตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอยู่ได้ไม่นานนี้เอง มฤตยูในเรือนกรรมะเนี่ยจะหมายถึงการ มีการบกพร่อง อ่า มีการเปลี่ยนแปลง มีการ เขาเรียกว่ามันต้องวุ่นวายครับ อืม วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ ปัจจุบันกรรมเนี่ย เข้าไปครับ ก็อย่างนี้นะครับ พบกรรมะ กรรมะคือ คือกรรมะคือการกระทำหรือกรรมะแปลว่ากรรมนี่แหละครับ อืม ผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำเนี่ยจะแสดงผลใน ภพ สุภะกับภพลาภะนะครับ อ่า ถ้าเปิดสมมติว่าเรา เราขยันขันแข็งทำการทำงานดี ผลที่ได้มันก็จะเป็นสุภมงคล แต่ถ้าเผื่อผลที่เราทำมัน ก็เรียกว่าได้ไม่เต็มที่ อืม หรือแบบทำบ้างอิดออดบ้างอะไรแบบนี้ก็จะเป็นภพวินาศได้นะครับ อืม ต้องระมัดระวังนะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งนี้มันหมายถึงความมีชื่อเสียง มีอำนาจ มี เอ่อ เขาเรียกว่า เด่นนะครับ เด่น พูดง่ายว่าเด่นนะครับ อ่ะ ทีนี้พออยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าผลงานของคุณอาจจะโดดเด่นขึ้นมาโดยไม่คาดฝัน ดาวมฤตยูเกาะกลุ่มมันแปลว่าโดยไม่คาดฝันนะครับ คือเราต้องรู้ก่อนว่ามฤตยูเนี่ยมันหมายถึงการพลิกไปพลิกมา พลิกหน้ามือไปหลังมือ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ พลิกหน้ามือไปหลังมือแปลว่ากลับกลายไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง หรือเปลี่ยนแปลงไปอีกสิ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น นี้ คือด้วยการที่งานเราอะแต่ก่อนผลงานเราไม่เคยมีเลยแต่อยู่ๆดีๆมันก็มีเฉยเลยอะเออโดยไม่คาดฝันเห็นหรือยังครับเหมือนเราแบบทำแทบตายอะที่ผ่านๆมาแบบมันไม่ได้อะแต่คราวนี้เออลองขำๆดูดันได้อย่างเงี้ยครับก็จะอย่างเพราะว่ามุตยูแปลว่าเราไม่เคยได้สิ่งนั้นเราจะได้แต่สิ่งที่เราเคยได้มาตลอดสิ่งนั้นกลับจะไม่ได้ในสิ่งนี้อีกแล้วนะครับจำไว้เลยว่าเจ็ดปีนี้จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณเคยได้มาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าอะไรอย่างเช่นคุณสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดพอมาปีนี้ปุ๊บไม่มีทางได้ที่หนึ่งแล้วเข้าใจได้ยังนะครับมันจะกลับกลายกลับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้เลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเข้าใจได้ยังคำว่าหน้ามือเป็นหลังมือนะครับโอเคต่อไปดาวที่มาจากเจ้าเรือนตนุตนุกัมมะก็แปลว่าตัวตนเนี่ยต้องรับผิดชอบด้านของปัจจุบันกรรมแล้วก็การงาน ปัจจุบันกรรมคือกรรมคือเวรกรรมนะครับมันหมายความว่าตัวเราเนี่ยต้องทำกรรมดีเข้าไว้เพื่อให้ได้กรรมดีนั้นตอบแทนเสมอนะครับคือต้องเข้าใจว่ากฎแห่งจักรวาลเนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับกฎแห่ง จักรวาลเนี่ยยุติธรรมเสมอนะครับโอเคแต่โลกไม่ยุติธรรมนะครับแต่กฎของจักรวาลจะยุติธรรมอย่างเช่นเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครหนีพ้นแม้กระทั่งพระพุทธองค์ก็หนีไม่พ้นถูกปะครับอ่าแม้กระทั่งตัวเราเองก็หนีไม่พ้นก็แปลว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเข้าใจได้อย่างประมาณนี้นะครับโอเค พยากรณ์และให้ความรู้มากละต่อไปนะครับดาวเกตเข้าสู่ราศีสิงห์ทับลัคนะครับวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกหกจำไว้นะครับดาวเกตเนี่ยถ้าเผื่อมาจากทุกสถานะภพในพื้นดวงชะตาหมายถึงภพอริมรณวินาศเนี่ยจะทำลายตัวเรานะครับก็เป็นเรื่องปกติแหละนะครับว่าถ้าถ้าดาวดวงใดอยู่ในเรือนอริมรณวินาศพอมาจรก็ว่าจรหมายถึงการสัญจรก็หมายถึงดาวมันเคลื่อนที่ไปอะนะครับในแต่ละเดือนที่เราต้องมาดูเนี่ยก็เรียกว่าดาวจรนะครับพอจรมาปุ๊บมันลงตัวเนี่ยก็จะได้ผลเสียในจุดนั้นแต่ใครได้ดาวเกตอยู่ในภพที่ดีนะครับก็ถือว่าโอเคอย่างผมอยู่ในภพที่ดีพอแต่ผมไม่ได้เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะแต่ว่าถ้ามันทับลัคปุ๊บมันจะดีก็ใช่ไหมครับเกตจะมาช่วยเหลือเขาเรียกว่าใครฆ่าไม่ตายนะครับเกตทับลัคเนี่ยใครฆ่าไม่ตายหมายความว่าคืออาจารย์ลักษณ์ก็เคยพูดนะครับแต่ผมเรียนมากับอาจารย์อีกอาจารย์ท่านหนึ่งที่ที่ผมเรียนมาวิชาเนี่ยนะครับแต่หมายความว่าอาจารย์ลักษณ์ก็เคยพูดตอนที่ผมเคย ดูมาแต่แรกเลยเมื่อห้าปีที่แล้วอาจารย์บอกว่าเออคนอื่นเขาตายโหงกันหมดตัวเราเนี่ยกลับรอดนะครับเขาตายโหงหมายความว่าอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามี มีกลุ่มนักศึกษาหนึ่งนะครับอ่ะจะไป เที่ยวกันนะครับที่ใดที่หนึ่งจำไม่ได้แล้วก็มีคนคนหนึ่งเนี่ยลืมของก็เลยวิ่งไปเอา สุดท้ายรถออกไปก่อนโดยที่เขาไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาไม่อยู่ คือนึกว่าคนครบแล้วอะเข้าใจไหมครับก็ออกรถไปเลยพอสุดท้ายปุ๊บรถไปพลิกคว่ำหมดเลยอ่าคนเสียชีวิตหมดเลยมีคนคนนี้คนเดียวที่วิ่งไปเอาของคือคนรอดเพราะในดาว มีดาวเกตกลุ่มหลักครับไม่จำเป็นต้องเป็นราศีไหนนะครับเป็นทั้งสิบสองราศีได้เลยแต่ถ้าดาวเกตทับหลักจะดีหมดโอเคไหมเขาเรียกว่าเทวดา อ่าเขาเรียกว่าอยู่ในสายตาของเทวดานะครับดาวเกตคือดาวเทวดานะในทางไทยนะครับอ่าโอเคไม่ใช่ทางอินเดียนะอืมแต่ทีนี้ดาวเกตเล็งกับดาวเสาร์คนราศีสิงห์ต้องระมัดระวังต่อจากนี้ไปสองปีเออ สองปีครึ่งเนี้ยนะครับดาวเสาร์เล็งมาเนี่ย ทีนี้พอดาวเกตเข้ามาปุ๊บดาวเกตให้แสงดาวเสาร์อีกดาวเสาร์ในเรือนปัตตนิแปลว่ามัน มันทุกข์เรื่องคู่นะครับมันทุกข์เรื่องคู่พอมันเจอดาวเกตปุ๊บมันทุกข์โดยไม่คาดฝันหมายความว่าใครที่ยังดีอยู่กับคือมันเพิ่งเข้ามาเนาะดาวดาวเสาร์เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ มีความรักความอบอุ่นอยู่ในครอบครัวเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยแต่พอดาวเกตมาเล็งปุ๊บเนี่ย คุณจะผิดหวังโดยไม่คาดฝันหมายถึงว่าคุณจะทุกข์จะ มีปัญหาโดยไม่คาดฝันเพราะดาวเสาร์เล็งรักเนี่ยตามจริงมันเป็นพินิบาตดวงแตกนะครับมันหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยจะชอกช้ำเรื่องคู่แล้วมันก็มีดาวเสาร์ก็ทุกข์ด้วยนะครับ เราต้องแบกภาระนะครับเกี่ยวกับคู่บางทีอ่ะ คู่อาจจะแบบ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แช่งใครเนาะแต่หมายถึงว่าให้ระวังดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงว่าความแบกรับแบกรับในที่นี้หมายความว่าอาจจะแบบพิกลพิการมาอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ว่าตั้งแต่แรกนะครับแต่หมายความว่าอาจจะไป รถ รถอาจจะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยอะไรแบบนี้ครับก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเดินเป็นอัมพาตอะไรเงี้ยหรืออัมพฤกษ์อย่างเงี้ยครับก็กลายว่าเดินไม่ค่อยได้ตัวเราเองก็ต้องช่วยเหลือเขาตลอดเวลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยระวัง ดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ในเรือนคู่เนี่ยนะครับคือมันมีได้ร้อยแปดพันอย่างนะครับแต่หมายผมว่าระวังเรื่องนี้ให้มากที่สุดเพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยยังส่งเกณฑ์ไปถึงดาวสามดวงนี้ด้วยนะครับความสุขความเจริญของคุณเนี่ยมันก็มีได้ยากถ้าถ้าเราจะถ้าเราจะดูแบบเกณฑ์ดวงดาวจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ดีจริงบางคนบอกว่าดาวราศีสิงห์เนี่ยดาวพฤหัสเข้าเรือนสุภาพมันดีปังเบอร์เขาลืมพูดหรือเปล่าว่ามีดาวราหูด้วยหรือบางคนก็อาจจะพูดก็บอกว่าเออมันก็ดีครึ่งเสียครึ่งนะก็จริงครับอ่าเพราะผมไปดู อาจารย์ช้างนะครับได้ได้ได้พยากรณ์ในรายการหนุ่มกรรชัยนะก็บอกว่าอืมมันพระราหูยังอยู่มันก็ยังยังไม่ดีเท่าไหร่อ่าก็จริงถูกต้องอาจารย์ช้างพูดถูกต้องนะครับคือมันยังไม่ดีเท่าไหร่รอดาวราหูไปเรือนมรณะก่อนแล้วจะดีขึ้นนะครับแต่ดาวราหูตกมรณะคุณก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคู่เหมือนเดิมแต่มันก็ยังดีคือหมายว่าเรื่องสุภาจะดีขึ้นแต่เรื่องแฟนจะจะแย่ลงนะครับประมาณนี้ตอนนี้แฟนเนี่ยดีแต่มันเจอดาวพฤหัสบดีไงมันเลยกลายเป็นว่าดีครึ่งเสียครึ่งนะครับ ต่อไปดาวศุกร์นะครับดวงสุดท้ายก็สู่ราศีกรกฎวันที่สามสิบพฤษภาคมหกหก ครั้งที่แล้วย้อนย้อนไปนิดนึงนะดาวดาวอังคารเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎใช่ไหมครับวันที่สิบพฤษภาคมหกหกเนี่ยเป็นเรือนวินาศเนี่ยได้ตำแหน่งนิดด้วยแปลว่าผิดแผกแตกต่างพอดาวศุกร์เข้ามาปุ๊บช่วยเหลือดาวศุกร์ดาวอังคารทำให้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับดาวอังคารด้อยกันแต่ดาวศุกร์กับเด่นก็แปลว่าโอเคมันมันก็ช่วยเหลือกันนะครับกลายเป็นว่าคุณมีคู่มิตรนะแต่คุณจะต้องเจ็บก่อนคุณจะต้องพังพินาศก่อนนะครับเอ่อมันจะพูดว่าพังพินาศมันก็แรงไปแต่เอาเป็นว่าบางทีเราอาจจะแบบ ปัญหานั้นเหลือวินาทีสุดท้าย ก็จะมีคนมาช่วยนะครับอืมดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือน กัมมะกัมมะวินาศก็หมายถึงว่าอ่าเราต้องจบจากงานนั้นก่อนนะครับตกงานก่อนนะอะไรเงี้ยครับอ่าดาว ผมไม่น่าพูดคำว่าพังพินาศเลยเนาะเพราะว่าหลายคนอาจจะติดติดคำนี้ไปแบบว่ามันมันจะร้ายอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคือขอขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยจริงๆว่าคือผมอาจจะแบบปากไวไปนิดนึงอ่านะครับมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่นี่ไงมันก็แค่แบบการงานตกวินาศก็แปลว่ามันอาจจะต้องออกจากงานสูงสุดก็คือต้องออกจากงานแค่นั้นเองนะครับดาวศุกร์มาจากเจริญสาชะสาชะวินาศด้วยหมายถึงว่าการติดต่อกับคนทางคือหมายว่าอ่ะถ้าใครเป็นคนที่ติดต่อกับคนทางไกลคุณกับได้งานที่ดีนะก็คือสาชะ มาเรือนเดียวกับ กรรมมาแปลว่างานที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นการสื่อสารการเจรจาเกี่ยวกับวินาศแปลว่าต่างถิ่นอ่าดังนั้นเนี่ยใครที่จะต้องมีการติดต่อมีการทำงานกับคนต่างถิ่นรอดครับแต่ใครที่ทำงานกับคนไทยอยู่อ่าไม่มีเพื่อนคนต่างชาติเลยจบนะครับก็แปลว่าคุณจะต้องตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ผมคิดว่าตกงานมากที่สุดเพราะวินาศแปลว่าสิ้นสุดแต่ถ้าจะตกงานย้ายงานเนี่ยไม่ใช่ย้ายงานกับเปลี่ยนงานเนี่ยน่าจะเป็นภพ มรณะมากกว่านะครับอืม ดังนั้นผมจึงทายเป็นว่าตกงานมากกว่าครับอืม ประมาณนี้เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีเนาะก็เดือนพฤษภาคมเนี่ยมันมีทั้งดีและเสียแต่อยู่ที่ว่าอย่างดาวพฤหัสบดีเข้าไปเรือนสุภาเนี่ยก็ดีถูกไหมครับอ่า ดาวพุธอยู่ในสุภาก็ดี อ่าดาวราหูปัตตนิสุภะก็ดีมันหมายความว่าจะมีการเกณฑ์การแต่งงานนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องขัดกันอย่างเช่นขัดกับผู้ใหญ่แปลว่าแบบเราสองคนรักใคร่กันดีรักมากๆเลยก็อยากจะแต่งงานกันละไปขอผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ก็อืมอาจจะแบบต้องผ่านผู้ใหญ่ไปก่อนอะไรแบบนี้เข้าใจไหมครับแล้วคุณจะได้แต่งคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ง่ายแต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าใจไหมครับอืมดังนั้นเนี่ยก็พยายาม คือเขาเรียกว่าแก้ไขนั่นแหละการที่จะได้แต่ว่ามันมีปัญหาแปลว่ามันต้องแก้ก่อนแต่แก้แล้วได้นะครับแก้แล้วมันผ่านโอเคไหมประมาณนี้ครับสู้ๆสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ